แล้วก็ yet นะครับลูกคำนี้ลูกอ่านเอาเองนะ คุณครูจะอ่านว่า yet แปลว่ายังนะครับ หน้า 51 นี้นะครับผมคำสั่งเขาบอกว่า read and listen about dino นะครับ read เดี๋ยวให้อ่าน และ listen ให้ฟังนะครับ about เกี่ยวกับ dino นะครับ dino ก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง มีคลิปเสียงก็ฟังคลิปเสียงกันก่อนเลยครับผม
Students' Book, Unit four, Lesson two. Exercise three. Read and listen about Dino.
My name is Dino. I'm a dinosaur. I live in Jurassic period. I was the tallest and biggest animal on land. My head was small. My neck was long, but my tail was short. I weighed about forty thousand kilograms. I was about fifteen meters tall. I had fifty-two teeth. My favorite food was leaves.
โอเคครับผมคลิปเสียงจบแล้วทีนี้คุณครูมาแปลให้ฟังเลยนะครับนะ My ของฉัน name ชื่อชื่อของฉัน is คือนะครับ Dino I am a dinosaur นะครับฉันเป็นไดโนเสาร์หรือฉันคือไดโนเสาร์ I live in the Jurassic period I ฉัน live อาศัยอยู่ in ใน Jurassic period ก็คือในยุคของ Jurassic period แปลว่ายุคนะครับ I was the tallest and biggest animal on land. I ฉัน was เป็นนะครับ The tallest สูงที่สุดเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดตัวสูงที่สุด and biggest animal สัตว์นะครับเป็นสัตว์ที่ตัวสูงที่สุดและใหญ่ที่สุด on land บนบกนะครับหรือว่าบนพื้นดิน My head หัวของฉันนะครับ was small เล็ก was ไม่ต้องแปลนะครับนะเพราะ small เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น verb to be ไม่ต้องแปล My neck คอของฉัน was long นะครับยาว but แต่ว่า my tail หางของฉัน was short สั้น I weighed about ฉันมีน้ำหนักประมาณ สี่หมื่น กิโลกรัม โอ้โห เป็นอะไรที่แปลกใจมากนะครับนะคุณครูยังไม่ไม่เคยทราบเลยว่าไดโนเสาร์นี่หนักถึง สี่หมื่น กิโลกรัมนะครับ It was about fifty meters tall. มันสูงนะครับนะ tall สูง was นะครับเป็น verb to be นะครับผมใช้คู่กับคำ adjective นะครับ tall คือเป็นเป็นคำคุณศัพท์นะครับนะ was ไม่ต้องแปลนะครับ มันสูงประมาณนะครับ about ให้แปลว่าประมาณนะครับอย่าแปลว่าเกี่ยวกับ มันสูงประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ โอ้โหเท่ากับตึกหลายชั้นเลยนะครับเนี่ย I had fifty-two teeth นะครับ ฉันมีฟัน สิบสอง ห้าสิบสอง ซี่คำว่าฉันในที่นี้คือไดโนเสาร์นะครับ had แปลว่ามี เป็น past simple tense นะครับ เพราะว่ามันจบมาแล้ว สวัสดีนะครับนะ อ่า โอเคครับ My favorite นะครับ food อาหารที่ชื่นชอบของฉัน was leaves นะครับ คือนะครับนะ was คือใบไม้นะครับ ใบไม้ L E A F เปลี่ยน F เป็น V เติม E S นะครับผม ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมไม่ว่าครับผมจะเขียนว่าไม่ต้องดูบันทึกการสอนนะครับ <laughs> เขียนไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาดูก็ขอขอบคุณนะครับนะ Dino นะครับ Dino คือชื่อของไดโนเสาร์นี่นะครับ was on earth นะครับ อยู่บนโลกนี้นะครับ was แปลว่าอยู่บนโลกนี้เป็นอดีตนะครับ เป็น past simple tense เพราะว่าตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะครับ เมื่อ one hundred forty-five million years ago เมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีที่แล้วนะครับโอ้มันนานมากๆนะครับนะ There aren't any dinosaurs now ตอนนี้ไม่มีไดโนเสาร์อยู่แล้วนะครับ There aren't แปลว่าไม่มีนะครับ any เป็นเป็นนำมาใช้ในประโยคปฏิเสธนะครับ now ตอนนี้ไดโนเสาร์ก็ไดโนเสาร์ทับศัพท์นะครับ there aren't ตามด้วยคำสรรพนามคำคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับไดโนเสาร์ต้องเติม s นี่คือคำแปล นี่คือคำแปลของประโยคข้างบนนะครับ เรียนกับครูพี่นันนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ไปต่อเลยครับผม นั่นก็คือ now ตอนนี้นะครับให้ talk about dino ให้พูดคุยเกี่ยวกับไดโนนะครับ using โดยการใช้คำว่า was คำว่า were คำว่า lived นะครับมาเติมลงไป Dino นะครับ was the tallest and biggest animal on land Dino นะครับเป็น animal เป็นสัตว์นะครับที่ tallest the tallest นะครับสูงที่สุด and และ biggest ใหญ่ที่สุดตัวใหญ่ที่สุด on land บนบกหรือว่าบนพื้นดิน ใช้คำว่า was เพราะว่านะครับมันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ และตอนนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เพราะว่ามันหมดมันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับนะใช้เป็น past simple tense Dino live in the Jurassic period นะครับ Dino อยู่นะครับนะ มีชีวิตอยู่นะครับ live ในที่นี้แปลว่ามีชีวิตอยู่ ในยุค Jurassic period นะครับ Dino weight นะครับเติม ed นะครับ มีน้ำหนัก about ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กิโลกรัม หรือ สี่หมื่น กิโลกรัมนะครับ โอ้โห หนักมาก ๆ นะครับ Dino was about fifteen meter tall นะครับ tall เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be แล้วมันเป็นอดีต verb to be ของ is อดีตก็คือ was ครับ about ใช้แปลว่าประมาณนะครับ Dino's neck คอของไดโนนะครับ คอตรงนี้ apostrophe s แปลว่าของนะครับ คอของไดโนนั้นยาว verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ ใช้เป็นอดีตหมดเลยเป็น was จาก is เป็น was หัวของไดโนนะครับ small เล็กนะครับ หางของไดโนนะครับ short สั้นนะครับ Dino's favorite food นะครับ อาหารที่ชื่นชอบของไดโน was ตัวนี้ต้องแปลแล้วนะครับ แปลว่าคือใบไม้ครับ L E A F เอกพจน์เปลี่ยน F เป็น V เติม E S นะครับ ใบไม้หลายใบ แล้วนี่คือคำแปลนะครับ คุณครูไปเร็วเลยครับผม ทีนี้มา listen and write นะครับ ฟังนะครับ แล้วก็เขียน ถ้าเกิดข้อความนั้นเป็นจริงนะครับ ให้ใส่ตัว T ลงไปนั่นก็คือ true นะครับ เป็นจริง or หรือใส่ตัว F เข้าไปถ้าข้อมูลนั้นเป็นเท็จนะครับ จงมาฟังคลิปเสียงก่อนครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ แล้วจะได้ตอบถูกว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับ
Student's Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. Listen and write true or false.
We were at the zoo yesterday. It was fantastic. There were three elephants. The heaviest elephant weighed four thousand kilograms. There was a giraffe. It was five meters tall. I like giraffes. They are my favorite animal. There were two cheetahs. Their brown and black hair was beautiful. Giraffes are my favorite animal. I liked the panda too. His fur was black and white. There were lots of bamboo leaves for him, but he wasn't hungry. There were six hummingbirds. The lightest hummingbird weighed only three grams, and it was only six centimeters long. It was so small.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผมสวัสดีนะครับคุณพี่จารึกพุทธการนะครับผม ในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับผมแล้วก็ เห็นช้างนะครับที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับในสวนสัตว์นั้นน้ำหนักไม่ใช่สี่ร้อย สี่ร้อยกิโลกรัมนะครับนะในคลิปเสียงนั้น สี่พัน นะครับ สี่พัน กิโลกรัมดังนั้นข้อแรกก็ผิดนะครับ ข้อสอง The giraffe was five meter tall ยีราฟนะครับสูงห้าเมตรนะครับข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อที่สามมีเสือชีต้านะครับสี่ตัวในสวนสัตว์นะครับเมื่อกี้คุณครูฟังคลิปเสียงแล้วก็เขียนลงไปเลยว่ามีสองตัวนะครับดังนั้นสี่ตัวจึงผิด หมีแพนด้านะครับมีไม้ไผ่ให้กินมากมายนะครับดังนั้นหมีแพนด้า the panda wasn't hungry นะครับหมีแพนด้าไม่ได้หิวนะครับ hungry เป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ was เป็น verb to be นะครับนะ อย่าใช้กับคู่กับ verb to do นะครับ the panda doesn't hungry อย่างนี้ผิดหลักไวยากรณ์เลยนะครับ ต้องใช้เป็น wasn't นะครับนะซึ่งเป็นอดีตนะครับถ้าเป็นปัจจุบันก็ isn't ข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อที่ห้าครับ the lightest hummingbird นะครับนก humming ที่ตัวเบาที่สุดนะครับตัวเบาที่สุดคือมีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับความหมาย มีน้ำหนักห้ากรัมนะครับผิดนะครับนะเพราะในเนื้อเรื่องนั้นบอกว่าในคลิปเสียงนั้นบอกว่าหนักแค่สามกรัมแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับนะอันนี้คือทักษะการฟังนะครับนะ ลูกๆลองใช้ทักษะการฟังด้วยนะครับนะจะได้เก่งภาษาอังกฤษ ไปต่อเลยครับผม ข้อที่ห้านะครับเขาบอก take turn นะครับ take turn แปลว่าผลัดกันนะครับนะแปลว่าผลัดกัน turn แปลว่าหมุนนะครับ take turn ในที่นี้แปลว่าผลัดกันสลับกันนะครับ to describe to แปลว่าเพื่อนะครับ describe แปลว่าบอกรายละเอียดนะครับ an animal เกี่ยวกับสัตว์นะครับ to your partner ต่อนะครับ to แปลว่าต่อ your partner ในที่นี้แปลว่าเพื่อนของคุณนะครับ นั่นก็หมายความก็หมายความว่าผลัดกันถามผลัดกันตอบนะครับนะ เช่นนะครับคน ผมสีน้ำตาลนี้นะครับนะจะถามคนผมสีทองว่า บอกรายละเอียดก่อนนะครับก่อนที่จะทายว่าเป็นสัตว์อะไร It lives in the ice age นะครับมันอาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็ง It มันนะครับ live อาศัยอยู่ in the ice age ในยุคน้ำแข็ง It was about three meters tall มันสูงนะครับประมาณสามเมตร It weighed about seven thousand kilograms มันมีน้ำหนักนะครับประมาณ เจ็ดพัน กิโลกรัม Its food นะครับ it เติม s แปลว่าของมันนะครับอาหารของมัน was คือ leaves นะครับใบไม้ leaves นะครับไม่ใช่ leaves leaves นะครับ What animal it is มันคือสัตว์อะไร นะครับนี่คือคำแปล เจนนี่นะครับผมสีทองนี่ชื่อว่าเจนนี่ก็ตอบว่า it's a mammoth นะครับมันคือช้างแมมมอธนะครับผม ทีนี้เจนนี่ถามบ้างนะครับเจนนี่บอกว่า it lives in the Jurassic period มันอาศัยอยู่นะครับในยุคของจูราสสิก It was the tallest and biggest animal มันเป็นนะครับ it มัน was เป็น animal สัตว์นะครับ the tallest ที่มีตัวสูงที่สุด and the biggest ที่มีน้ำตัวใหญ่ที่สุด on land บนบกหรือว่าบนพื้นดินนะครับ It ate leaves นะครับมันกินใบไม้นะครับนี่คือคำแปล ดังนั้นนะครับผู้ชายคนนี้นะครับคุณครูจำชื่อไม่ได้แล้ว ตอบว่า it's a Brachiosaurus นะครับนะคุณครูถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับมันคือไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งนะครับชื่อว่า Brachiosaurus เป็นต้นนะครับจบหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,